สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะกับเอื้อย Tutaphafan สวนหลังเฮือนเด้อจ้าเด้อมา อากาศดีดีค่ะ พี่แดดก็กำลังนะเริ่มอันออกกำลังนะสายแสงกำลังพอดีงามอากาศอากาศพอดีพอดีเนี่ยจ้ะมาคลิปนี้ก็พาพามากินกาแฟค่ะ หรือว่าดื่มกาแฟดำในสวนหลังเฮือน มาฟังเสียงพี่นกร้องเพลงให้ฟังนำม่วนๆตอนเช้าๆเด้อจ้ะเด้อเว้าภาษาญ้อคุยภาษาญ้อให้ฟังค่ะ มาผู้เหลืออันฟังบ่เข้าใจก็เบิ่งให้จนจบเนาะจ้ะเนาะก็พากันนั่ง นั่งอันจิบกาแฟจ้ะอุปกรณ์ประจำเฮือนค่ะมาเด้อจ้ะเด้อมาค่ะ มาดื่มกาแฟหรือว่ากินกาแฟดำนำสวนอันหลังเฮือนก็ Tutaphafan จ้าฮ้อนๆอยู่เด้อค่ะนี่เบิ่งแหมควนกาแฟเพิ่นก็ได้กาแฟฮ้อนๆจ้าฮ้อนๆตอนเช้าๆเด้อตอนเช้าๆเด้อจ้ะเด้อมาค่ะมันหอมมีแหงนะคะชื่นใจมาบัดนี้ก็กิจวัตรประจำวันของเอื้อยตุ๊กตาเนาะค่ะเนาะพาหูบกาแฟค่ะ <laughs> คุยนำกันเว้านำกันม่วนๆเนาะจ้ะเนาะมาตอนเช้าๆคลายเครียดค่ะเว้านำกันม่วนๆก็เริ่มต้นวันใหม่สดใสเนาะจ้ะเนาะมาหูบกาแฟก่อนอันดับแรกค่ะอืมเบิ่งกาแฟร้อนๆเนาะหอมชื่นใจจ้ะหอมกลิ่นอโรมาต เครื่องบินบินผ่านเนาะค่ะเนาะการเดินทางการสัญจรไปมาทางอันท้องฟ้าทางอากาศก็เริ่มเริ่มนานเริ่มเยอะขึ้นค่ะเฮือนเอื้อยอยู่นี่มันเกินโรงพยาบาลนะคะเนาะถ้าเผื่ออันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือว่าเตอนี้เพิ่นก็มีเครื่องบินนั้นเครื่องบินนั้นพยาบาลนะคะเครื่องบินหมอนะคะก็บินผ่านดีอยู่เด้อค่ะทางนั้นเอ่ยหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเนาะค่ะทางรถเนาะเพราะว่าไปอีกบ่ย่างไปบ่เหิงก็ประมาณสิบกว่านาทีนี่ก็เป็นทางด่วนไฮเวย์ใหญ่ค่ะแต่มันสิบ่ได้ยินเสียงบ่ได้ยินเสียงเพราะว่าแต่ป่าไม้หลายทางเฮือนเอื้อยนี่ป่าไม้กอไม้ใหญ่หลายค่ะมันก็แดมเสียงได้เนาะค่ะเนาะแล้วก็เพิ่นทางรัฐบาลมันก็ทำโทษเด้อเจ้อเพิ่นก็ทำอันทำที่ว่าขึ้นอันกำแพงสูงๆอะนะคะบ่ให้เสียงอันมารบกวนอันประชาชนน่ะนะก็เยอะอยู่เด้อค่ะแล้วอีกอย่างอันธรรมชาติทางนี้มันกอไม้ต้นไม้มันเยอะเนาะค่ะเนาะมันก็เลยลางเทื่อหั้นย่างไปอันบ่ได้ยินเสียงอันบัดย่างไปอีกทีมันไปเป็นอันพวกอันเนี่ยค่ะทางรถอันตึกรถแล่นกันเจี๊ยวจ๊าวยังบ่ได้ยินบางทีค่ะก็แสดงว่าถือว่าเก่งเนาะค่ะเนาะการทำถนนหนทางมันก็ได้อันนี้ก็อ่ะเบิ่งแม้เปิดประเด็นอันเว้าเรื่องอันจากเฮลิคอปเตอร์ทางอันการสัญจรทางอันอากาศมาฮอดการสัญจรทางบกเนาะค่ะเนาะทางทางอันทางรถการสัญจรนี่ก็ต่างกันเด้อค่ะเนาะถ้าเราน่ะไปทางอันบกนี่ก็เวลานั่งรถไปนี่เอื้อยสังเกตเวลานั่งรถไปนี่ก็มันธรรมชาติอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเฮ้ออีกบรรยากาศหนึ่งค่ะเบิ่งทางอันรถแสงสีไฟเนาะค่ะเนาะถ้าเป็นกลางคืนเนาะเพิ่นก็เล่นไฟว่าหั้นทั่วไปทุกประเทศก็สวยงามไปอีกแบบค่ะอันแล้วอยู่ทางเมืองเอื้อยนี่มันเป็นเมืองเมืองน้ำตอนกลางคืนถ้าขับรถไปนี่มันสิหลอดไฟอันกับแม่น้ำเนาะค่ะเนาะมันขึ้นคือว่าขับรถแล้วมันสิมีน้ำเงาน้ำกับหลอดไฟเนี่ยเพิ่นเฮ้ออีกบรรยากาศหนึ่งเด้อค่ะเอื้อยว่าบัดมาไปทางอัน ทางเรือล่องจริงๆก็คืออีกบรรยากาศหนึ่ง ก็งามไปคนละอย่างค่ะ ทั้งๆที่จุด จุดเดียวกันนั้น เวลาขับรถสิเพ้ออีกแบบหนึ่ง เวลาไปนั่งเรือก็เวลาถ่ายรูปหรือว่าถ่ายอัน อันคลิปออกมามันก็คืออีกบรรยากาศหนึ่งเอ้ยว่าหั่น อืม แปลกค่ะ ทางเครื่องบินก็ถ้าขึ้นไปแล้วก็เฮาบินสูงเนาะค่ะเนาะ ถ้าลงก็ถึงอัน จังหวะลงก็ ของ airport จั่งได้ลงเนาะค่ะเนาะ มันก็เพื่ออีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ ก็เห็นแต่เมฆอันถ้าว่าขึ้นขึ้นจากอันสนามบินใหม่ๆก็ ก็เห็นบ้านเห็นไฟเห็นหนถนนหนทางเนาะค่ะเนาะ มันขึ้นสูงๆก็มีแต่ก้อนเมฆ หรือว่าก็ตกหลุมอากาศก็มี เอ้ยว่าหั่น เวลาก้อนเมฆงามอัน แสงมันขึ้นทางบนงามก็งามไปอีกเลยค่ะ เป็นปุยฝ้ายไปอีกแบบหนึ่ง ก็สวยงามค่ะ แต่ว่าอัน ลงบ่ได้อันนั้นเนาะ ถ้าอันถ้าขึ้นไปข้างท้องฟ้านะก็ ถึงกำหนดเวลาจึงได้ลงว่าหั่นดอกไป แต่ว่าไปทางบกทางเรือนี่พันอยากจอดหม้องเหลือก็ สะดวกเราก็จอดเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยสะดวกคนละอย่างเลยว่า แต่ก็ทั้งสามทางก็คือบรรยากาศ คนละคนละ คนละวิถีความคิดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้ามาปั่นจักรยาน อันนี้ก็แบบไปเร็วแต่ว่ายังช้าอยู่นี่ก็เพื่ออีกบรรยากาศหนึ่งเด้อค่ะ ปั่นจักรยานมาขี่สกูตเตอร์ มาย่างนี่ก็อีกเป็นบรรยากาศหนึ่งเลยว่า ก็ หลายๆบรรยากาศเนาะค่ะเนาะลางเทื่อก็ แปลกเอยเอยมานั่งคิดเออเวลาขับรถผ่านตรงนี้ คือความรู้สึกอีกแบบหนึ่งบัดเวลาไปล่องเรือผ่านก็ไปเป็นอีกแบบหนึ่ง นั่งรถผ่านเนาะค่ะเนาะ หรือว่าย่างผ่านขี่สกูตเตอร์ผ่านก็เฮออีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ อันนี้เอยแฮ่งไซให้ฟัง เพราะว่าคลิปกินกาแฟก็หาเรื่องมามาอันเม้าท์มอยเนาะค่ะเนาะมาคุยกันมาโม้ให้ฟังว่าหั่นเถาะไป อ่ะ กาแฟก็ กาแฟหมดถ้วยแล้วค่ะ หมดถ้วยแล้วก็เอยก็ หยุดค่ะมื้อนี้ก็เอยก็น่ะบอกเฮอเพื่อนๆอัน พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะทุกคนที่อัน เข้ามาผ่านเบิ่งเอยเนาะค่ะเนาะหรือว่าบ่เบิ่งก็บ่เป็นเตอจ้ะ ก็เฮอมื้อนี้ก็กับวันใหม่ให้มีความสุขหลายๆเด้อจ้ะเด้อสดชื่นในการดำรงชีวิต ทำมาค้าขายหรือหน้าที่การงานเนาะจ้ะเนาะสุขภาพอันดับแรกค่ะ สุขภาพอันแข็งแรงสมบูรณ์ ดูแลซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะอัน ค้าขายก็ขายดีว่าหั่นเนาะว่าทำงานก็ได้หน้าที่การงานที่ดีได้เพื่อนร่วมงานที่ดีได้สถานที่ทำงานที่ดีมั่นคงเนาะค่ะเนาะ ก็เฮอมีความสุขค่ะ เอยสิบอกว่าพ้อกันอันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีเด้อจ้า